ดีครับ
ไหนค่ะอ้าวไม่เลือกไม่ถูก
ยังไม่เคยกินใช่ไหมครับ
ไม่ได้กินครับ
อ๋อโอเคเราจะมากินกันแล้วอีกอันหนึ่งคืออะไร
สารรส
หืม
สารส
ลูกอมใช่ไหมลูกอมรสอะไรรสอะไรเนี่ยรสอะไรเนี่ย
ให้อ๋อ รสโตดีครับ
รสสตรอเบอรี่โชว์ให้เพื่อนๆดูสิ โอ้ อย่างนี้ชูงี้โอ้ เราจะมากินอันไหนก่อนครับ
กินนี้
โอเค แม่แกะให้
ฮะ จะได้เผ็ดไหมอ่ะ
โอ้ได้เนื้ออันนี้ได้ของไดโนเลยนะครับ ไม้ แล้วข้างในมันก็จะมีผงด้วยเดี๋ยวแม่ หนูจับไม้หนูจับไม้ หนูจับไม้ เอาชูให้เพื่อนๆดูก่อนนะ จับไม้ <laughs> กินผงเลย จับไม้ขึ้นมาโอ้โห แป๊บนึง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 ครับ
นายกินอะไร
ผงมันเยอะ
ลองกินผมเยอะ
มา ชิมเลยรสชาติเป็นยังไงครับ
เยี่ยว
เปรี้ยวแล้วมีรสอะไรอีก
แล้วโตดี
รสสตรอเบอรี่อันนี้รสโคล่าลูกรสโคล่า
เหรอ
มันเปรี้ยวเหรอครับแล้วมันหวานไหม ซ่าไหม
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ซ่าครับอร่อยไหม
อันนี้อะไรเนี่ย
อมยิ้มครับ
เหรอ
เรากินอมยิ้มเสร็จแล้วเราต้องไปทำอะไรครับแปรงอะไรครับ
เป็นกัน
แปรงฟัน เห็นไหม
เนี่ยอันนี้อะไร
อันนี้เขาเรียกว่าลูกอม
เหรอ
ลูกอมจี๊ดจ๊าด
กินโอ่ง
กินอมยิ้มก่อน โชว์หน้ากล้องสิโชว์หน้ากล้องเลย ชูใกล้ๆดิชูใกล้
อันนี้อะไรเนี่ย
ชูใกล้กล้องเลยอ้ำใกล้ๆกล้องหน่อย ชูหน่อย อ้ำเข้าไปเลยอ้ำอมไว้เลยลูกอมไว้เลย อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย หันให้กล้องดูสิ เปรี้ยวเหรอ ชุบผงหน่อยชุบผงหน่อยชุบผงหน่อย ชุบผง ชุบ โชว์ใกล้ๆกล้องได้ไหมโชว์ใกล้ๆกล้อง อร่อยจังเลย <laughs> อร่อยจนน้ำลายไหลเลย
รสชาติเป็นไงโน รสชาติเป็นยังไงครับ
เที่ยว
คุณลองรีวิวรสชาติให้ฟังหน่อย
มีรสอะไรบ้างลูก
รถตัวดี
<laughs> รสอะไรอีก
เนื้อแดง
รสแยมแล้วรสอะไรอีก
ก็ขอเลย
ฮะ มีสองรสเองเหรอ
ไป
อย่ากัดนะ มันแข็ง ต้องให้อม อันไหนอันไหน อ่ะผงหมดยังผงหมดยัง
แล้ว
ผงแล้วผงรสชาติมันเป็นยังไง
ไม่เที่ยวอ่ะ
เปรี้ยวๆเหรอ
ใช่เที่ยว
มาชูชูนั่ง <laughs> แม่ มับเกือบไม่ทันเลยยังงับอ่ะ
แบ่งบ้างได้ไหม เอาแบ่งให้แม่บ้างได้ไหม
อันน้ำลายยืดเลยอ่ะ โอ้ยชูผงชูผงด้วย ว้าวหนึ่งสองสาม
เอาแล้วเอาแล้วเอาคืน
มันอร่อยจนหยุดไม่อยู่เลย
เครื่องเครื่อง เครื่อง ให้แม่อีกรอบได้ไหม
ได้ไหมมาจุ่ม จุ่มให้ถึงสิ อ้าว แม่ล่ะ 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 ของแม่หน่อยแม่กินหน่อย
อ๋อ อ่ะ เอาแล้ว อ๋อ เอาออกได้แล้วว่า
จุ๊บแก้มจุ๊บแก้มแล้วจะออกจุ๊บแก้มแล้วจะออก ความจริงแม่ก็ซื้อมากินเองนะ
อ่ะชุบชุบ มันอร่อยเพราะว่าอมยิ้มหรืออร่อยเพราะผง อ่ะชุบชุบ ไหม ก็เอา คุณไปไหนครับอ่ะ
นี่คุณมุกตลก
คุณไปไหนครับ
ตลกหรือเปล่าครับ
คุณหายไปไหนครับเนี่ยมันอร่อยจนต้องมุดโต๊ะเลยเหรอ น้องแม่ขอได้ไหม
ฮะ
แม่ขอได้ไหม
ได้
โอเค
เอามา
จุ๊บแก้มไงจุ๊บแก้มแล้วจะออก
มันลึก
Nope. สองจิตสองใจหมดแน่ หมด
เอาแม่อะ
รอบนี้แม่กินหมดแน่
ทำไม
อืม
อ๋อ
อืม
อืม
เดี๋ยวครับอมยิ้มกับแม่เลือกอะไรครับ
แล้วต่อดีกับ
อมยิ้มกับแม่เลือกอะไรครับ
ไอ้ตัวนี้
อมยิ้มกับแม่เลือกอะไรครับ